สรุปผลการดำเนินงานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษในการขับเคลื่อนงาน สิบ วาระจังหวัดศรีสะเกษ ศรีสะเกษจังหวัดสะอาดได้ขับเคลื่อนการดำเนินการในด้านหมู่บ้านสะอาด โดยให้ทุกหมู่บ้านจัดกิจกรรมเก็บขยะพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกสัปดาห์ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง มีการดำเนินการก่อสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล ประกอบด้วย บ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล องค์การบริหารส่วนตำบลซำ ขณะนี้ได้ผ่านการรับฟังเสียงของประชาคมหมู่บ้าน และผ่านที่ประชุมสภาเรียบร้อยแล้ว บ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล องค์การบริหารส่วนตำบลหมากเขียบ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเข้าที่ประชุมสภา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จัดตั้งเครือข่ายสร้างวินัยความสะอาดในทุกภาคส่วน จัดประกวดหมู่บ้านสะอาดทุกปี มีการจัดตั้งกองทุนขยะครบทุกหมู่บ้าน การบริหารจัดการน้ำ มีการสำรวจข้อมูลแหล่งน้ำครอบคลุมทั้ง สิบหก ตำบล โดยมีรายละเอียด ชื่อแหล่งน้ำ พิกัด พร้อมทั้งความจุน้ำที่สามารถบรรจุได้ จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า แห่ง ครบถ้วนทุกแห่ง สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำได้ทางอำเภอ อำเภอเมืองศรีสะเกษมีต้นแบบด้านการบริหารจัดการน้ำได้แก่ ตำบลซำ ที่มีการลงพิกัดแหล่งน้ำตามโปรแกรมที่จังหวัดกำหนดพร้อมทั้งได้จัดทำโครงการแผนงานเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เกษตรบูรณาการ มีการขยายผลส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว อย่างน้อยหมู่บ้านละห้าครัวเรือนต้นแบบ เพื่อขยายผลไปยังครัวเรือนในหมู่บ้าน ชุมชน มุ่งสู่การพึ่งตนเองได้อย่างพอเพียง การเชื่อมโยงตลาดสินค้าการเกษตร โดยกลุ่มสินค้าการเกษตรแปลงใหญ่ เช่น ข้าว พริก โคนม ที่ตำบลหนองแก้ว การท่องเที่ยวและเมืองกีฬา อำเภอเมืองศรีสะเกษ มีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน สามารถรองรับการแข่งขันกีฬา ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับประเทศได้อย่างมีศักยภาพ ผ้าทอมือ ธานีผ้าสีแสว พัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการโดยการขับเคลื่อนหมู่บ้าน เช่น บ้านโพนค้อ หมู่ที่สี่ บ้านโนน หมู่ที่ห้า ตำบลโพนค้อ บ้านหนองม่วง หมู่ที่แปด ตำบลหนองครก บ้านโพนขา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโพนขา และบ้านบาก หมู่ที่สาม ตำบลจาน เป็นศูนย์โอท็อป สร้างเครือข่ายผ้าทอพื้นเมือง พร้อมทั้งขยายเครือข่าย รับงานไปแสวทุกหมู่บ้าน เสริมทักษะการย้อม ทอ แสวสร้างองค์ความรู้ คนเมืองศรี ฮักแพงแบ่งปัน ดำเนินการสำรวจกลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง คนชรา ในพื้นที่ทั้ง สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่บ้าน สี่สิบหก ชุมชน ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้า ราย และได้เสนอขอรับการช่วยเหลือในการก่อสร้างบ้าน เนื่องในงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบแปด ปี จำนวนทั้งสิ้น แปด หลัง อยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความช่วยเหลือของจังหวัด ส สามร้อยหกสิบห้า วันศรีสะเกษขับขี่ปลอดภัย รณรงค์ให้มีการสวมหมวกกันน็อกทุกหมู่บ้าน ชุมชน การป้องกันปัญหายาเสพติด ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน กวาดล้างยาเสพติด มีผลการจับกุมรายสำคัญ จำนวนยาบ้าทั้งหมด เก้าสิบห้า เม็ด ตรวจยึดปืนแก๊ปหนึ่งกระบอก ปืนอัดลมหนึ่งกระบอก ปืนสั้นหนึ่งกระบอก และได้มีการจับกุมการลักลอบเปิดการพนันทำนายผลฟุตบอล ผู้ต้องหาจำนวน เก้า ราย พร้อมด้วยของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่น และเงินสดจำนวน เจ็ดพันห้าสิบ บาท คนศรีสะเกษสุขภาพดี ปลอดพยาธิใบไม้ ได้มีการสำรวจร้านค้าส้มตำ หนึ่งร้อยสี่สิบ ร้าน ได้ผ่านการอบรมและจัดทำ เอ็ม โอ ยู แล้ว จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้า สำหรับร้านค้าที่เหลืออยู่ อยู่ในระหว่างการอบรมและจัดทำ เอ็ม โอ ยู ให้เป็นที่เรียบร้อยในลำดับต่อไป